อยู่ตรงไหนเอ่ย ตอนนี้ใช่ไหม สักครู่นะครับ วันนี้ใครมาตั้งแต่แบบเช้ามากๆกี่โมงกี่โมง7 โมง9 โมง กี่โมงนะครับ 6:30เอาวีร้องแบบนี้ไม่ยกมือ กี่โมง ตี 3 หายที่แล้ว ครับผมเอามาแล้ว เอาละฮะก็เห็นมากันเยอะนะวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะเพลงนี้นะฮะ เพลงประจำตัวเพลงจับนะครับผมใครรู้จักนะช่วยกันร้องดังๆได้ไหมมา Come on. ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนเลยยกมือห้ามทำมือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวว่า เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ก็มองมาแล้วฟ้าไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงต้องจับสักทีนะ ว่าฉันคง จะมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ก็มองมาแล้วฟ้าไปไหนห้ามเธอขัดขืนนะฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหนจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ